วัสดีครับผมมาพบกันนะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนาะเราจะเห็นจากตารางตรงนี้มันมีดาวเกตย้ายนะครับผมเกตย้ายก็คือย้ายตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนกว่าละเที่ยงคืนสี่สิบหกนะครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีมีนนะครับเขาเรียกว่า เอ่อไปเจอกับราหูใช่ไหมครับราหูเป็นหัวเกตเป็นหางราหูหัวละเกตเป็นหางรวมตัวกันก็เลยได้ภาพนี้ออกมานะครับ <laughs> เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าดาวเกตที่ย้ายนะครับผม เอ่อจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูเรื่องของดวงดาวที่บอกว่าในเฟสที่หนึ่งมีดาวอะไรย้ายครับมีดาวอาทิตย์ย้ายแล้วก็ดาวศุกร์ย้ายใช่ไหมครับอาทิตย์เกี่ยวกับเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบ ใช่ไหมครับ ดาวศุกร์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักถูกไหมเพราะนั้นเราก็ตีความดาวแต่ละดวงที่ย้ายมาว่ามันเข้าเรือนไหนพอมาในเฟสที่สองมันก็คือดาวพุธย้ายวันที่สิบสี่นะครับก็ย้ายดาวพุธเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีกุมอีกเป็นหนึ่งกับสี่กับเจ็ดรวมกันอยู่เราก็บอกหนึ่งสี่เป็นเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงสี่เจ็ดเป็นเรื่องของการคุยเรื่องของผลประโยชน์หนึ่งเจ็ดเป็นคู่ธาตุไฟนั่นหมายความว่าถ้าใช้ในทางที่ดีไฟก็นำไปสู่ในทางที่ดีถ้าใช้ในทางที่เสียหนึ่งเจ็ดก็เป็นคู่ขัดแย้งกันนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือความหมายของคู่ดาวที่ย้ายเข้าไปแล้วเรามาสู่ในเฟสที่สามนะครับในเฟสที่สามเองเราบอกว่ามันเป็นเรื่องของดาว เกตที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีมีนนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีมีนเพราะฉะนั้น แปดกับเก้าเนี่ยตามความหมายของคู่ดาวเนี่ยแปดราหูเนี่ยมันคือเรื่องของความมัวเมาความลุ่มหลงหรือความที่เรียกว่าแปลกแหวกแหกเนาะแปลกแตกต่างแหวกไม่เหมือนใครแหกข้อนะครับแล้วก็ราหูเองเป็นดาว เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะบางคนก็บอกไม่ใช่ดาวเนาะแต่เราก็เรียนมาว่ามันเป็นดาวก็เป็นลักษณะของ เอ่อ เขาเรียกอะไรดีนะ วิญญาณอ่าดาววิญญาณนะดาวส่วนของวิญญาณห้าแปดเก้าศูนย์นะครับพวกของดาววิญญาณ แล้วก็ดาวเกตก็เป็นดาววิญญาณเช่นเดียวกันเกตเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นดาวบุญ เป็นดาวเกี่ยวกับการปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกี่ยวกับเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการมีเมตตาช่วยเหลือคนนะครับเพราะฉะนั้นพอแปดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับทางสาย dark dark ใช่ไหมทางมืดมืดนิดนึงเนาะไม่มืดไม่นิดนึงอ่ะมืดเยอะอ่ะเนาะเพราะ dark ราหูอ่ะเนาะมันตรงข้ามกับอาทิตย์อ่ะนะครับแล้วก็เกตก็เป็นเหมือนกับว่า มากระตุ้นราหูเป็นพวกแนวเดียวกันได้ไหม เป็นแนวของพวกศูนย์ ห้า แปด เก้าก็คือพวกดาววิญญาณทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นศูนย์ แปดมันแปลว่าการดื้อ การดื้อการเถียงกันไม่แบบว่าไม่สนใจใครใช่ไหมพอศูนย์ เก้ามันบอกว่าบุญมีแต่กำบัง ศูนย์ แปด เก้าเลยบอกว่าเป็นเรื่องของ อะไรดีอ่ะ ดื้อ เอาแต่ใจตัวเอง บางทีทำไปก็ไม่ได้สนใจใครอ่าอย่างนี้เนาะแปดเป็น ราหู เกตเป็นดาวบุญใช่ป่ะแปดเก้ารวมกันเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเห็นแก่ตัว เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวก่อนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมเนาะก็คือ ถ้าสมมติว่ามันเป็นแง่เสียมันก็คือเห็นแก่ตัวนะแต่ถ้าเป็นแง่ที่แบบว่าเรื่องของการ save ตัวเองมันก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องดีก่อนแล้วเราถึงจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับประมาณนี้เนาะ ก็แปดกับเก้าย้ายเข้ามาคนลัคนาราศีมีน คนลัคนาราศีมีนเองเราบอกว่าดาวราหูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเป็นเรื่องของความเดินทางไปนู่นไปนี่ต่างๆนานาเรื่องรถเรื่องของการใช้ไหวพริบพอเกตย้ายเข้ามามันเป็นไอเดียเป็นการสร้างสรรค์เกตมากระตุ้นราหูทำให้เกิดการเดินทางแบบปัจจุบันทันด่วนขึ้นมาก็ได้หรือเกตเข้ามาเนี่ยมาช่วยทำให้ความ dark เนี่ยเบาบางลงก็ได้ใช่ไหมครับหรือเป็นเรื่องของการใช้ไหวพริบแก้ปัญหาต่างๆด้วยความมีเมตตาแบบนี้ได้ไหมได้นะครับเพราะนั้นแปดกับเก้าเนี่ยมันจับมารวมกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยบอกว่าคนลัคนาราศีมีนเองเนี่ยอาจจะแบบว่ามีเรื่องที่จะต้องทำมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเองมากมายที่จะต้องทำมากมายมีไอเดียสร้างสรรค์มีเรื่องที่จะต้องไปมีอะไรปัจจุบันทันด่วนต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นก็เราทำนายแค่ราหูกับเกตเท่านั้นที่ย้ายเข้ามาเกตมากระตุ้นราหูนอกจากกระตุ้นราหูแล้วอาจจะไปกระตุ้น ลาภะได้ด้วยเนาะไปกระตุ้นลาภะมีหกมีสามมีแปดที่เป็นนวางอยู่มีเจ็ดที่เป็นนวางอยู่ที่ผมบอกไงครับว่าแปดเจ็ดนวางแปลว่าอะไรใช่ไหมทุกตัวมันแปลว่าอืมนวางในเรื่องของการเดินทางเพื่อทำให้เกิดลาภขึ้นมาเนาะการเดินทางแล้วมีลาภมีเรื่องของการเงินมีเรื่องของความขยันเกิดขึ้นได้สามหกเจ็ดแปดมันคือดาวก๊กโจรมีสามมีหกมีแปดเพราะฉะนั้นเกตก็มากระตุ้นให้เกิดความเร็วมากขึ้นนะครับเกิดการเดินทางที่เร็วมากขึ้นวันนี้เราใช้ The Starman เนาะคนลัคนาราศีมีนเองเราเลยบอกว่าคนลัคนาราศีมีนเนี่ยเราได้เป็นเอ่อ Queen of Wands เนาะเป็น Queen of Wands ก็คือเป็นราชินีแห่งคทาเพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรเข้ามาเราก็ต้องจัดการนะครับมีเรื่องอะไรเข้ามาเราก็ต้องจัดการเป็นผู้หญิงที่เป็นเหมือนราชินีที่จะต้องจัดการสิ่งต่างๆดูคิวดูงานดูนู่นดูนี่ดูนั่นอุ้ยดูทุกอย่างเลยอะไรประมาณนี้นะคนลัคนาราศีเมษนะครับดาวเข้าไปอยู่ในเรือนของวินาศและอาจจะไปกระตุ้น ราหูที่อยู่ในเรือนวินาศเราบอกว่าถ้าราหูอยู่ในเรือนวินาศเราแปลความดีนั่นคือเรื่องของการที่เราได้เดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปต่างประเทศไปวุ่นวายในต่างแดนนะครับเพราะฉะนั้นเกตจะเข้ามากระตุ้นในเรื่องของการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดในต่างแดนมีเกณฑ์ให้คนลัคนาเมษมีการเดินทาง แบบโอ้โหอยู่ดีๆฉันต้องไปอะไรแบบเนี้ยนะหรือถ้าบอกว่าเกตมันคือพวกอินเทอร์เน็ตใช่ป่ะ ราหูมันก็คือเรื่องของความมัวเมาความลุ่มหลงหรือการเดินทางบางทีการค้าขาย การค้าขายสิ่งต่างๆนานาอาจจะต้องทำในระบบที่เรียกว่าแบบ internet conference อะไรแบบนี้ได้ไหมนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้คนลัคนาราศีเมษ ลัคนาเมษเลยเมื่อมีเกตย้ายเข้าไปอยู่ในราหูละเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก็คือเราจะตีความเสียให้เป็นดีก็คือการที่เรามีเรื่องงานต่างประเทศมีเรื่องของการเดินทางต่างประเทศมีเรื่องที่จะต้องไปเก็บเงินอะไรประมาณนี้นะครับหรือไปทำสวยได้ไหมเออเพราะว่าเกตมันอยู่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะมีสุขอยู่นี้หกเก้ามันแปลว่าทำให้สวยงามเป็นกรรมวินาศแปลว่าต้องไปเกาหลีเพื่อไปเย็บหน้าอืมหนาคนลัคนาราศีเมษตอนนี้อยู่เฉยๆไม่ได้รีบเก็บกระเป๋านะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์ที่จะทำสวยแต่ถ้าสมมุติว่าเกณฑ์นั้นแปลว่าไม่ดี ใช่ป่ะมันไปอยู่ในเรือนของวินาศซะมันก็ไปกระตุ้นทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของรถยนต์ได้มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางได้นะครับผมวันนี้ The Starman ของเราใช้เก้าวอนเก้าวอนก็คือพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีเกตมันย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วไม่มีใครมาช่วยเราแล้วเนาะจากเกตอยู่ในเรือนของตนุถูกไหมครับเกตอยู่ในเรือนของตนุเพราะฉะนั้นตอนนี้เกตไปวินาศไม่มีใครมาช่วยแล้วเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งที่ตัวเองมีนั่นเองนะครับไปต่อที่ลัคนา อะไรเอ่ยพฤษภพฤษภเองเกตย้ายเข้ามาเป็นลาภะได้ลาภละได้ลาภจากอะไรเอ่ยได้ลาภจากการเดินทางสุภะเป็นหกสามแปลว่าลาภนี้เข้ามาแบบรวดเร็วมากนะครับเพราะว่ามันเป็นก๊กโจรสุภะลาภะเนาะแล้วมีเกตเข้ามาเพราะมีเกตเข้ามาเกตก็มาช่วยกระตุ้นให้เกิดลาภแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอาจจะเป็นลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอาจจะเป็นลาภเกี่ยวกับการเสาะแสวงหา การพนันแบบนี้ได้ไหมเพราะว่าราหูมันก็คือการพนันได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเราก็เลยได้สองวอนออกมาเนาะการล้มหุ้นกันเข้าร่วมกันเนาะจับไม้ซ้ายขวา balance ชีวิตให้ได้นะครับเพราะนั้นเราได้เป็นสองคาถาออกมาถือว่าเราอาจจะมีเรื่องของการที่จะได้ มีหุ้นส่วนกันอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นลาภจากการเดินทางไปหานั่นเองคนลัคนาราศีเมถุนนั้นเราบอกว่ามันเข้ากัมมะกัมมะพอเกตเข้ากัมมะงานด่วน งานปัจจุบันทันด่วน งานช่วยเหลือคน งานที่เกี่ยวกับการคิดไอเดียสร้างสรรค์นะครับมาเจอหกสามตกมรณะอืม เอ่ คิดเนาะแต่ยังไม่ได้มีเงินคิดเนาะแต่ว่าคิดเยอะคิดมากมายไม่รู้จะทำไงดีแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะครับเพราะนั้นมันเป็นกระบวนการของการคิดคิดเข้าข้างตัวเองมีเรื่องเรื่องบางอย่างเราก็จะคิดเข้าข้างตัวเองนะเพราะฉะนั้นเกตย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะนั้นคือถ้าแปลดีมันแปลว่าไปงานบุญไปทำบุญเป็นเรื่องของการมีไอเดียสร้างสรรค์เป็นเรื่องของการ เดินทางปุ๊บปั๊บอะไรแบบนี้นะครับเรื่องเดินทางไปทำบุญแต่ถ้าตีในแง่เสียเนาะเราก็บอกว่าอืม ก็ไปกระตุ้นเรือนมรณะไปกระตุ้นดาวอังคารไปกระตุ้นดาวศุกร์ทำให้แบบว่า บางทีก็ เดินทางต้องใช้เงินนะอืม ใช่ป่ะแปดเก้ากัมมะฉันต้องเดินทางต้องทำบุญฉันก็ต้องใช้เงินบางทีฉันก็ไม่ค่อยอยากจะไปเพราะฉันไม่มีเงินประมาณนี้นะครับไพ่ออกมาเป็น The Strength นะครับต้องอดทนเนาะเพราะมันไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับคนลัคนาราศีกรกฎลัคนากรกฎเองดาวเกตย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะเป็นพินทุบาทนั่นคือคิดมากคิดเยอะเมื่อคิดมากคิดเยอะแล้วไม่ลงมือทำก็เป็นพินทุบาทแต่แค่คิดมากคิดเยอะคิดสร้างสรรค์แล้วจัดการมันก็จะได้หกสามตรงนี้มาเนาะเป็นว่าเป็นเป็นไปได้ว่าคนลัคนากรกฎเองเป็นคนที่คิดอะไรรวดเร็ว นะครับในช่วงนี้คิดอะไรรวดเร็วแล้วก็คิดแบบโอ้ยวางแผนต่างๆนานาเลยนะต้องได้เป็น King of the Pentacle เพราะฉะนั้นคุณเองก็อาจจะได้ในส่วนของการเงิน อ่าเป็นราชาแห่งการเงินได้เงินเข้ามาด้วยจากโปรเจกต์ที่คุณคิดขึ้นมานั่นแหละนะครับคนลัคนาราศีสิงห์เนาะดาวเกตไปอยู่ในเรือนของมรณะเพราะฉะนั้นมันจะไปช่วยหรือมันจะไปทำลายราหูราหูเองเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรเอ่ยอวัยวะเพศวัสืบพันธุ์รังไข่มดลูกต่อมลูกหมาก ประจำเดือนผิดปกติเจอเกตย้ายเข้าไปรั่วเลย เนาะรั่วเลย ประจำเดือนรั่วเลยเนาะหรือว่าเกิดโรคประหลาดประหลาดขึ้นมาแบบที่คิดไม่ถึงหรือเกตอาจจะบอกว่าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมันมีโรคประหลาดเกิดมาปุ๊บเดี๋ยวมันก็หายไป ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเกตอาจจะเข้ามาทำให้เกิดโรคขึ้นต่างๆนานาแล้วเป็นโรคที่แบบว่า ปัจจุบันทันด่วนเอาแล้วโรคแบบไม่เหมือนใครแล้วเดี๋ยวมันก็หายของมันไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคนลัคนาราศีสิงห์เลยได้ The Fool มานะครับได้ The Fool มาการลองผิดลองถูกนะในเมื่อมันเข้าสู่ในเรือนของมรณะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น The Fool มันก็คือเรื่องของการลองผิดลองถูกหรือเรื่องของการที่จะ โยนหินถามทางดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณเกตอยู่ในเรือนของมรณะนะโรคต่างๆอาจจะเป็นโรคที่แบบว่า Magician อ่ะเอ้ย The Fool อ่ะเออเป็น The Fool อ่ะแบบ มาได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็น่าจะมีเกณฑ์ที่แบบว่าเออถ้าเรารู้แล้ว เนาะหนทางรักษามันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ถ้าเราไม่รู้บางอย่างมันก็ยังเป็น The Fool อยู่อ่ะอืมนะครับคนลัคนาราศีกันนะดาวเกตย้ายเข้าปัตตานีเนาะก็จะมีผัวเป็นนักบวชอืมนอกจากมีผัวเป็นโคโยตี้แล้วก็ยังมีผัวเป็นนักบวชด้วยนะครับเพราะนั้นมีสองไทยด้วยกันคนลัคนาราศีกันเนาะก็เกตเข้าอยู่ในเรือนปัตตานีไงก็มีผัวเป็นนักบวชไงอืม นะหรือว่าเราจะบอกว่ามีเรื่องของงานปัจจุบันทันด่วนมีเรื่องของงานที่จะต้องร่วมหุ้นกันมีหุ้นส่วนใหม่เออมีเรื่องของการเดินทางได้ไหมได้นะเพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็น Eight of the Pentacle นี่ไง หุ้นส่วนใหม่หรือว่ารางวัลแห่งชีวิตนั่นเองเพราะเกตย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปัตตานีนะเขาต้องทำงานดีๆแหละคนลัคนาราศีตุลเองดาวเกตเข้าอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูมีอริในเรื่องของชาวบ้านของเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถเนาะรถยนต์มีปัญหาเรื่องของการเดินทางมีปัญหาเรื่องที่บ้านความวุ่นวายนะการดูแลเอาใจใส่คนที่บ้านบริวารของเรานะครับเพราะฉะนั้น ไพ่ที่ได้ของเขาออกมาเป็น Queen of Cups นะครับก็จะต้องจัดการสิ่งต่างๆในบ้านของคุณให้เรียบร้อยจนได้นะครับราชินีแห่งถ้วยการปรับตัวนะคนลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวเข้าอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารปุตตะบริวารตามมาทีหลังเกตเป็นเรื่องของการช่วยเหลือคนในบ้านพวกลูกน้องบริวารของเราหรือเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเดี๋ยวไปปลายดาวยี่สิบสองเนี่ยอาจจะมีการไปทำบุญเนาะประมาณ สิบห้า สิบหก อ่ะอาจจะมีการไปทำบุญอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะครับก็ออกมาเป็นอ่า Prince of Cup เนาะ ก็เป็นมหาดเล็กถ้วยนะเด็กก็ต้องเรียนรู้ในการจะปรับตัวอุปสัยอุปนิสัยในการดูก็เขาก็ด้าล่าเริงประมาณนี้เพราะนั้นมันก็จะเข้าอยู่ในเรื่องของปุตตะบริวารเนาะมีเรื่องเด็กๆเข้ามาอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้นะมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือเราหรือเราเข้าไปช่วยเหลือบริวารหรือเราเองมีเกณฑ์การเดินทางในช่วงของปลายดาวประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไปต่อที่ลัคนาราศีธนูเนาะลัคนาราศีธนูเองมันเข้าสู่ในเรื่องของพันธุขวนขวายหามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องบ้านมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องรถมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆนานาเนาะมี เกตอยู่ในเรือนของพันธุเราเองก็ขวนขวายหาบุญเราก็เองอาจจะแสวงบุญหรือว่าไปทำบุญกับคนในบ้านคนที่บ้านของเราได้มาเป็นสี่ of Wands นะครับผมก็คือเป็น Four of Wands คือเรื่องของความมั่นคงอ่าเนาะบางทีมันไปอยู่ในเรือนของปุตตะมันก็ไปช่วยบริวารบริวารก็กลับมาช่วยเรามันก็คือความมั่นคงของคนในบ้านลัคนาราศีมังกร นะครับดาวไปตกอยู่ในเรือนของสัจจะนี่ก็บอกเรื่องของเพื่อนคนรอบข้างแน่นอนเนาะวุ่นวายไหมราหูมันอยู่ตรงนี้เกตย้ายเข้ามาอีกดวงมันต้องมีเรื่องแบบมาอีกละ มาแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมาแบบว่าฉันไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณเนี้ยได้นะเพราะว่าเกตมันก็คือกัลยาณมิตรใช่ไหมครับมีกัลยาณมิตรมาราหูก็คือเพื่อนยามดึกเนาะเพราะนั้นก็มีทั้งสองสุดท้ายอยู่นะครับไพ่ที่ได้ออกมาก็เลยกลายเป็น สิบ of the Pentacle ถ้าคุณรู้จักสามารถที่จะหาประโยชน์จากคนรอบข้างของคุณได้นะครับหาประโยชน์จากรอบคน ถามว่าหาประโยชน์เนี่ยไม่ได้หาประโยชน์แบบว่าเอาเปรียบเขานะแต่เหมือนกับการไปทำธุรกิจพูดคุยกันอะไรประมาณนี้คุณก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนั้นนะครับคนลัคนาราศีสุดท้ายคือลัคนาราศีกุมดาวเกตย้ายเข้าสู่เรือนของกระดุมพระการเงินการคิดเนาะความคิดติดตัวมาเป็นเรื่องของการคิดแปลกแตกต่างเป็นเรื่องของไอเดียเป็นเรื่องของการไปกระตุ้นให้ราหูคิดแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับไพ่ได้ออกมาเป็น High Priestess มันจะร้ายก็ร้ายจะรักก็รักเนาะเพราะฉะนั้น High Priestess ก็คือ เอ่อสังฆราชินีที่มีความรู้ความสามารถนางจะแดกดันนางจะแบบอ่อนหวานหรือนางจะแบบว่าซ่อนเปรี้ยวนะก็อยู่ที่ตัวนางในการตัดสินใจก็เช่นเดียวกับคนลัคนากุมภ์ที่ว่าถ้าเกตมันย้ายเข้ามาแล้วคุณจะคิดยังไงปรับตัวยังไงนั่นเองนี่คือลัคนาต่างๆในวันที่เกตย้ายครับสวัสดีครับ